ตั้ง เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องร้องเรียนเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลางนะคะ ก็จะได้เสนอพิจารณาในเรื่องของการประกาศผลภายใน 30 วัน แต่ถ้ามีเรื่องร้องเรียนนะคะ ตรงนี้เราต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน ก็อยู่ในช่วงที่สำนักงานก็เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อ พี่น้องประชาชนในพื้นที่จะได้ ตัวแทนหรือผู้แทนเข้าไปบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
วันนี้ผมนายสุรชัยอิ่มสมบูรณ์นะครับ ผู้สมัครหมายเลข 4 เขต 2 ของทีมกล้าคิดกล้าทำนะฮะ ได้มา ร้องเรียนเรื่อง นะฮะป้าย ซึ่งมันตรงกับความเป็นจริงคือป้ายของนายกเป็นใบสีเหลือง ป้ายสมาชิกเป็นใบสีเขียว แต่นี่เขาลงทั้งสีเหลืองสีเขียวนะฮะแล้วก็ ทุกๆเขตนะครับ ทั้งเขต 1 และเขต 2 ของเทศบาลตำบลหนองเสืออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมนะครับ นี่นะฮะเพราะอย่างเงี้ยเป็นป้ายชี้แนะชี้นำไหมครับนะฮะเราก็คิดว่ามันเป็นที่ผิดกฎหมายตามมาตรา 65 อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกเขต ของเขามีอย่างนี้หมดและเป็นใบสีเขียวสีเหลืองหมดนะครับ พร้อมทั้งว่าเราก็มีสปอตเสียงโฆษณานะครับ ไม่ว่าจะเป็น อะไรที่อยู่ในนั้นก็อยู่ในสปอตที่เราส่งให้กับกกต.ทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ ทั้งกกต.ใหญ่กกต.จังหวัดปทุมนะครับ ก็อันนี้เป็นผู้สมัครอิสระ ก็มีผลกระทบด้วย ส่วนอันนี้เป็นผู้สมัครเขต 1ของทีมกล้าคิดกล้าทำนะครับ
อยู่
มีอะไรจะถาม
ในเขตพื้นที่อะไรฮะ
เขตเทศบาลตำบลหนองเสืออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมครับ
อืม
ครับคือซึ่งที่เราร้องเนี่ยเราดูในลักษณะเนี้ยมันจะสอบอะไรท่าน
ก็คิดว่าก็เราอยากจะดูว่ามันจะเป็นกฎหมายที่ต้องห้ามไหม เพราะว่าการลงออกไปอย่างเงี้ย นะฮะถ้าเป็นสี ไม่ใช่สีเหลืองหรือสีเขียวเนี่ยเป็นสีอะไรเนี่ย ก็จะสามารถทำได้ แต่อันนี้ชี้แนะชี้นำคือบัตรที่ลงเลือกตั้งนายกก็เป็นสีเหลืองนะครับ สมาชิกก็เป็นสีเขียว แต่เขาไปลงใน Facebook ของเขาโพสต์ออกมาเป็นลักษณะนี้คือสีเหลืองและสีเขียวเลย
ซึ่ง
คือ
ไปตรงกับทางบัตรเลือกตั้งจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ตรงกับบัตรเลือกตั้งจริง
อืม อันนี้เขาลงโพสต์หรืออะไรต่างๆนี่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ก่อนการเลือกตั้งครับ
ก่อนค่ะ
ครับ
และได้มีการไปทำป้ายติดไหมฮะแบบเนี้ย
อันนี้เขาไม่ได้ทำป้ายติดคือเดินป้ายเดินหาเสียงเลยครับ
เขาทำสีเนี่ยคือทำเป็นป้ายเดินหาเสียงค่ะ
อืม
ทำป้ายเดินหาเสียงเลยนะครับนี่ครับ
อืม
แต่ถ้าป้ายปิดประกาศเขาจะใช้สีชมพู
เนี่ย ใช่ไหมครับ เป็นป้ายเดินหาเสียงเลยครับ